คลิปนี้จะพามาส่องร่างพรบ.นิรโทษกรรมคดีป่าไม้และที่ดิน ซึ่งผ่านวาระที่ 1 ขั้นรับหลักการของสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอน ในการตั้งกรรมาธิการเพื่อพิจารณาเป็นรายมาตราในวาระที่ 2 สาระสำคัญของร่างพรบนี้ย้ำก่อนนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีผลบังคับใช้แต่เนื้อหาสาระเดี๋ยวผมมาสรุป ใครเป็นผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับการนิรโทษกรรมคดีป่าไม้และที่ดิน ก็คือคนที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุก ที่ดินของรัฐตามประมวลกฎหมายที่ดินและที่ดินในเขตป่าไม้ประเภทต่างๆ ตั้งแต่ 30 มิถุนายน 2541 จนถึงวันที่กฎหมายนี้มีผลใช้บังคับ ซึ่งเงื่อนไขสำคัญเลยต้องมีการครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินก่อนการประกาศสงวนหวงห้ามการเป็นที่ดินของรัฐหรือ ได้รับการผ่อนผันตามนโยบายของรัฐบาล และเมื่อนิรโทษกรรมแล้วพวกเขาเหล่านี้จะได้อะไรคร่าวๆโดยสรุปก็คือ ถ้าครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินก่อนการประกาศสงวนหวงห้ามการเป็นที่ดินของรัฐประเภทต่างๆก็คือตามประมวลกฎหมายที่ดินและที่ดินในเขตป่าไม้ประเภทต่างๆนั้นเนี่ย สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินและถ้าพิสูจน์สิทธิ์แล้วมีสิทธิ์ดีกว่าความเป็นที่ดินของรัฐเนี่ย ก็มีโอกาสได้เอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดิน ส่วนกรณีที่ 2 ก็คือครอบครองหลังการประกาศสงวนหวงห้ามการเป็นที่ดินของรัฐ แต่ได้รับการผ่อนผันตามนโยบายของรัฐบาลก็คืออาจจะมีมติคณะรัฐมนตรีให้มีการผ่อนผันโน่นนี่นั่น ตัวนี้ ก็เต็มที่ครับไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินได้แต่ รัฐเนี่ยสามารถดำเนินการจัดที่ดินทำกินในรูปแบบหนังสืออนุญาตซึ่งเป็นการรับรองสิทธิ์ อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้กรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายที่ดิน